ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ
ครับผมสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็ตามปัจจุบันเลยครับพ่อครับเราจะมาพูดถึงเรื่องการฟื้นฟูต้นหลังตัดลูกครับพ่อว่าเราควรทำยังไงบ้างเพื่อจะเตรียมพร้อมภายในปีนี้หรือปีหน้าครับผมที่จะบำรุงต้นสะสมอาหารนะครับผมแล้วก็เพื่อจะมีดอกมีลูกอีกต่อไปครับพ่อครับ
ครับ ครับ ปีนี้เป็นปีที่วิกฤตนะครับทั้งร้อนนะครับแล้ง
หนักเลยครับ
แห้งนะครับแล้วก็บางคนต้องซื้อน้ำลดต้นนะครับอยากให้เพื่อนๆนะครับอย่าวิตกกังวลเรื่องจะรีบฟื้นฟูต้นอะไรไม่ต้องไปคิดนะครับอย่าเพิ่งไปคิดตรงนั้นนะครับ
อืม ครับ
ณปัจจุบันปีนี้นะครับ อันดับแรกนะครับใครที่ตัดลูกหมดแล้วนะครับให้นับเลยนะครับจากตัดลูกหมดแล้วเราให้น้ำต่อเนื่องนะครับ
อืม
ถ้ามีน้ำอย่าลดปริมาณน้ำลงนะครับสมมุติว่าให้น้ำอยู่สี่สิบนาทีอ่ะตัดลูกเสร็จแล้วก็ยังยืนอยู่ที่สี่สิบนะครับเฉพาะปีนี้นะครับให้ยืนอยู่ระดับเท่าเดิมนะครับไม่ว่ามีลูกหรือตัดลูกหมดแล้วนะครับในกรณีคนที่ซื้อน้ำมีน้ำน้อยนะครับอาจจะผ่อนลงได้นะครับเคยลดอยู่สี่สิบตอนมีลูกตัดลูกเสร็จแล้ว
อืม ครับ
อาจจะเหลือสามสิบได้นะครับเฉพาะคนที่ไม่มีน้ำนะครับแต่คนที่มีน้ำผมอยากให้ยืนอยู่ที่ระดับเดิมก่อนนะครับตีน้ำทุกอย่างทำเหมือนเดิมหมดตีปลายทรงพุ่มนะฮะแล้วก็ยืนน้ำไว้ระดับเดิมนะครับ
อืม ครับครับ ครับ
ยกเว้นคนที่ไม่มีน้ำนะครับอาจจะผ่อนลงมาได้สิบนาทีนะครับทำไมถึงว่าให้ยืนระดับเดิมครับ
อืม อืมครับพ่อ
ปีนี้การคายน้ำสภาวะอากาศร้อนด้วยอากาศนะครับทำให้ทุเรียนเราต้องการน้ำมากนะครับแล้วก็ทำให้ทุเรียนที่จะฟื้นต้นน่ะยากนะครับ
อืม ครับ
ยังไงจังหวะนี้มีส่วนสำคัญนะครับการลดน้ำต้องคงระดับน้ำไว้ก่อนนะครับเคยลดแบบไหนลดแบบนั้นนะครับเอาง่ายๆเนาะ
อืม
อาหารเสริมยาฆ่าแมลงทางใบนะครับก็ให้ใช้ได้นะครับแต่ให้ลดโดสต่ำลงมานะครับของเรานะครับจุลธาตุอาหารพืชแคลเซียมโบรอนเนี่ยสามารถลดต่ำลงมาได้เลยครับ
ครับ อืม
แต่อย่าเพิ่มเด็ดขาดครับเท่าเดิมได้อยู่แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเป็นห่วงที่สุดครับคือยาจับใบนะครับหรือสารเพิ่มประสิทธิภาพสารลดแรงตึงผิวเนี่ยทุกอย่างนะครับจังหวะนี้ไม่อยากให้ใส่นะครับเดี๋ยวจะมีอาการใบไหม้นะครับมันไม่คุ้มกันนะครับเราต้อง save ใบทุเรียนไว้ก่อนนะครับ
อืม
ตอนนี้ด้วยสภาวะอากาศนะครับ
โอ้โห
ใบที่เกิดมาใหม่เห็นตอนนี้ใบจะเล็กบิดงอนะครับทั้งใบนะครับจบไปแล้วเนาะถ้าไม่มีความจำเป็นต้องใช้ก็ไม่ต้องใช้นะครับ
อืม
ถ้าฝนยังไม่ลงเนี่ยไม่ต้องใช้ครับ
ครับ
ที่เราเน้นน่ะคือต้องเน้นทางดินนะครับอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับน้ำเคยลดมาแบบไหนตัดลูกแล้วลดแบบนั้นนะครับจนกว่าฝนจะตกนะครับทางดินนะครับจะใส่ปุ๋ยนะครับผมยังไม่อยากให้ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ
อืม ครับ
อยากให้ใส่ยิปซัมตาพระอาทิตย์มันเป็นยิปซัมที่บริสุทธิ์นะครับแต่ถ้าใครพอมีทุนนะครับเปิดโอกาสให้เกษตรรับทราบนะครับใช้ตัวปรับปรุงดินของเกษตรรับทราบนะครับ
อืม
ทำไมถึงเน้นตัวปรับปรุงดินของเกษตรรับทราบ
ครับ
เพราะในนั้นจะประกอบด้วยยิปซัมอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
เปลือกไม้หมักอะมิโนปุ๋ยไนโตรเจนปุ๋ยโพแทสเซียมสารกระตุ้นรากสำคัญที่สุดนะครับมีธาตุแคลเซียมชนิดพิเศษเติมลงไปด้วยนะครับจะทำให้พืชได้กินเร็วนะครับ
เลยครับ ครับ อืม
เพราะตอนนี้อย่างที่เรารู้นะครับพืชต้องการแคลเซียมกับสังกะสีเป็นพิเศษนะครับ
อืม
เราจึงเติมเต็มให้นะครับแล้วเราไม่ได้เพิ่มราคา
ครับ
แต่ในกรณีที่คนไม่มีทุนนะครับก็สามารถใช้ตัวยิปซัมของพระอาทิตย์ได้นะครับคนพอมีทุนต้องการให้ ใบเงางามแล้วก็สู้กับแดดได้เนี่ยผมอยากให้เปิดโอกาสให้กับเกษตรรับทราบนะครับลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของเรานะครับคือตัวปรับปรุงดินของเกษตรรับทราบ
ครับ อืม
จะตอบโจทย์เพื่อนๆเราแน่นอนครับ
ครับ
แต่ไม่ว่ายิบซ้ำก็ดีตัวปรับปรุงดินของเกษตรรับทราบก็ดีนะครับจะทำงานไม่ได้ผลนะครับถ้าเราไม่มีการให้น้ำนะครับเพราะฉะนั้นน้ำเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดนะครับตอนนี้ยังไม่แตกใบอ่อนนะครับหรือไม่มีแมลงรบกวนนะครับ
อืม
ก็ไม่จำเป็นต้องฉีดยาฆ่าแมลงหรือธาตุอาหารทุกตัวครับไม่จำเป็น
ครับ
เติมทางดินอย่างเดียวครับไม่ว่าจะเป็นตัวปรับปรุงดินของเกษตรรับทราบหรือยิบซ้ำเคมีอินทรีย์เนี่ยถ้าอยากจะเติมจริงๆตอนนี้นะ
อืม
ก็อยากให้ใช้น้อยๆก่อนนะครับจนกว่าฝนจะเข้านะครับพอฝนลงฝนตกแล้วนะครับหลังจากตัดลูกแล้วสิบห้าวันเนี่ย
ครับพ่อ
ทีนี้เราจะเติมเคมีอินทรีย์จะเติมยูเรียบวกสูตรเสมอได้เต็มที่เลยครับคือตอนนี้อากาศมันร้อนอย่างเงี้ยนะถ้าเราใส่ปุ๋ยเคมีเนี่ยหนึ่งต้นไม้เนี่ยมันกินไม่ค่อยได้ครับสองนะครับจะเปลืองนะครับสามถ้าเราใส่เยอะเกินไปนะครับใบจะไหม้นะครับ
ครับ อืม ไม่ ครับ
คือตอนนี้ไม่คุ้มนะครับกับการที่เราจะใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ
อืม
หรือใส่ปุ๋ยเคมีอินทรีย์เนี่ยในปริมาณที่มากๆเนี่ย
ครับ
มันอันตรายไม่คุ้มกัน
อืม อืม
ถ้าอยากจะใส่จริงๆอ่ะผมบอกไปแล้วนะให้ใส่ตัวปรับปรุงดินของเกษตรรับทราบ
ครับ
หรือว่ายิบซ้ำตาพระอาทิตย์
ครับ
หรือเคมีอินทรีย์ก็ขอให้ใส่บางๆก่อนนะครับ
อืม
มันจะได้ save การเสียหายนะครับเพราะตอนนี้เราหาน้ำก็เครียดกันแล้วนะครับสำคัญที่สุดนะครับคนตัดลูกแล้วไม่ต้องรีบฟื้นฟูต้นนะครับให้พักต้นทักสิบถึงสิบห้าวันนะครับตัวผมเองเนี่ยผมพักสิบห้าวันนะครับ
อืม อืม
ถึงจะทำการหว่านยิบซ้ำหรือจะหว่านตัวปรับปรุงดินนะครับ
ครับ
ก็พักทั้งสิบห้าวันครับถ้ายังไม่มีฝนตกนะครับ
ครับ
ก็ยังไม่แนะนำให้ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับแต่ถ้าบางคนมีน้ำดีต้นเลี้ยงมาทำตามแนวเกษตรรับทราบต้นสมบูรณ์เนี่ย
อืม ครับ
สามารถใส่ปุ๋ยอินทรีย์เคมีได้
อืม
เก้าสามสาม หกสามสาม ได้ครับ
ได้หมดเลย
แต่เคมีล้วนๆอย่าเพิ่งใส่นะครับจนกว่าอากาศจะเย็นนะครับฝนตกมาแล้วนะครับ
อืม
ค่อยใส่นะครับ สี่ถึงเก้า พฤษภานี้นะครับจะมีฝนมาบ้างนะครับแต่วันนี้วันที่สองนะครับยังไม่มีวี่แววนะครับแล้วก็ร้อนมากครับ
ครับ อืม อีกคำถามหนึ่งก็คือว่า เราควรที่จะไว้หญ้าไว้ก่อนไหมครับ เพราะว่าเพื่อจะเก็บความชื้นอะไรพวกนี้ครับ
ถ้าหญ้าไม่ยาวมากเกินไปนะลูกสามารถเอาไว้ก่อนได้
อืม ไว้ก่อนเนาะ
อ่าถ้าถ้ายาวมากเกินไปเนี่ยตัดให้สูงจากพื้นดินอย่างน้อยๆฝ่ามือนึงอ่ะ
อืม
ก็ช่วยได้ครับ
ตอนนี้คือยังไม่แนะนำให้ฉีดยาฆ่าหญ้าเลยใช่ไหมครับ?
ไม่แนะนำครับหนึ่งสภาพอากาศแห้ง
อืม
ถ้าฉีดหญ้าตายหมดนะครับหนึ่งมันทำลายหน้าดินแล้วก็ทำลายผิวดินนะครับมันร้อนนะไม่ไม่ช่วยกรองแสง
อืม อืม
แล้วก็ถ้าเกิดมีไฟมาอะไรมามันจะมันทำให้มีปัญหาได้ครับถ้ามันยาวจัดเนี่ยก็แนะนำให้ตัดแต่ตัดสูงหน่อยแต่ถ้าหญ้าไม่ยาวมากไม่ต้องทำอะไรครับตีน้ำไว้แล้วกันครับ
อืม ครับ
ตอนนี้อากาศร้อนนะอย่าเพิ่งรีบร้อนนะครับเรานะครับโชคดีนะครับตัดลูกแล้วฟื้นฟูต้นได้
ผมถาม อืม
แต่เพื่อนๆเรานะครับบางคนไปไม่ถึงฝั่งฝันนะครับ
ครับ
ทุเรียนเขาขาดน้ำสลัดใบทิ้งใบทุเรียนลูกแตกตูดแตกนะครับไม่ได้ขาย
อืม ครับ อืม
เสียหายเยอะนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปรีบใส่ปุ๋ยใส่อะไรมากมายนะครับปัจจัยแรกเลยครับน้ำใครว่าตัวไหนดีเอาไว้ก่อนครับฝนลงมาแล้วเอาเลยครับเต็มที่เลยแต่ว่าตอนนี้ลดน้ำก่อนครับ
ความหมายของการฟื้นฟูต้นเนี่ย ที่พ่อบอกว่าให้ ยืดระยะไปก่อนเนี่ยคืออะไรครับผม
การเซตตัวปรับสมดุลนะน้องก้อง
ครับ
คือการแบกลูกมาน่ะใช้โพแทสเซียมไปเยอะ แล้วก็รากที่หาอาหารเนี่ย
อืม ครับ
รากฝอยเนี่ยตายแทบหมดแล้วครับน้องก้อง คือตายเนี่ยไม่ได้หมายความว่าตายทั้งเส้นนะครับน้องก้องรากที่ออกมาใหม่นะประมาณสักห้าเซนเนี่ยมันจะหดแห้งตายนะครับเอามือไปตีหลุดหมดเลยเห็นไหม
อืม ครับ <chuckles>
รากดำๆของเราน่ะ
ครับ ๆ
มันพอหลุดไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดตุ่มใหม่มันเหมือนกับจิ้งจกที่ถอดหางน้องก้องมันจะมีตุ่มขาวๆขึ้นมาอีก
อืม ครับ
สิบห้าวันเนี่ยจะเริ่มแตกแล้วเพราะฉะนั้นระหว่างเนี้ยเราไม่ต้องไปรีบร้อนใส่
อืม
คือถ้าเราใส่เร็วไปมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ทันทีนะครับ
อืม
สู้เรารอให้เซตระบบนะครับทุเรียนปรับสมดุลสิบห้าวันหลังจากตัดลูกเสร็จแล้วเนี่ยทุเรียนเริ่มแตกตุ่มรากแล้วเราก็ใส่ได้ผมทำแบบนี้แล้วมันประหยัดแล้วมันทุเรียนมันก็ไม่เป็นโรค
อืม อืม
แล้วก็ฟื้นฟูต้นทันเขานะครับแต่สังเกตไหมครับเราใส่ปุ๋ยเร็วกับรอสิบห้าวันใส่ปุ๋ยเนี่ยใส่ปุ๋ยเลยเนี่ยแตกใบอ่อนเป็นบางต้นต้นที่สมบูรณ์ต้นที่ไว้ลูกน้อยจะแตกใบอ่อนก่อน
ครับ อืม ครับผม อืม
แต่ต้นที่ไม่สมบูรณ์นะครับไว้ลูกเยอะมันจะแตกใบอ่อนล่าออกไปอีกแล้วแตกใบอ่อนไม่ดีไม่หนาแน่นไม่สะพรั่งนะครับ
อืม อืม
แต่คนที่รอสิบห้าวันแล้วใส่ปุ๋ยนะครับแตกใบอ่อนสะพรั่งแตกพร้อมกันทั้งสวนนะครับลองสังเกตดูนะครับถ้าทำแบบผมแล้วนะครับตัดลูกเสร็จแล้วรดน้ำตามปกติที่เคยรดมา
อืม
ถ้าจะใส่นะครับใส่ยิปซัมก็ได้หรือจะใส่ตัวปรับปรุงดินของเกษตรรับทราบก็ได้นะครับ
ครับ อืม
แต่ฝนตกมาแล้วนะครับให้ใช้เคมีอินทรีย์เก้าสามสาม หกสามสามอาจจะบวกกับยูเรียก็ได้นะครับต้นไหนที่โทรมนะครับเราก็ใส่เยอะหน่อยนะครับต้นไหนที่ไม่โทรมนะครับก็ใส่น้อยหน่อยได้นะครับการเติมธาตุอาหารนะครับต้องดูต้นทุเรียนด้วยนะครับ
ครับ อืม
อย่าใช้มาตรฐานเดียวกันนะครับถ้าต้นสมบูรณ์บางทีใส่แค่ปรับปรุงดินกับเก้าสามสามเนี่ยก็โอเคแล้วแตกใบอ่อนดีแล้วถ้าต้นไหนแบกลูกมามากต้นโทรมอาจจะบวกยูเรียด้วยเก้าสามสามด้วยนะครับใส่ไปนะครับการจะทำให้แตกใบอ่อนทั้งสวนพร้อมกันมันจะเป็นไปได้มากครับธาตุอาหารเนี่ยมันเจอสภาวะลมแรงฝนตกอากาศร้อนแบบนี้มันระเหย
ครับ โอ้โฮ
ไม่ทันจะได้ดูดกินนะครับก็เสียหายไปแล้ว
ไปก่อนแล้ว ครับ
ลงทุนที่ผ่านมาก็มากนะครับเราเองเป็นสื่อเล็กๆนะครับอยากจะมาบอกว่าการทำที่ถูกต้องเนี่ยมันจะทำให้เราลดต้นทุนได้นะครับหลังจากฝนตกแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาคุยกันใหม่นะครับต้องหว่านโดโลไมต์ยังไงทำยังไงบ้างตัดแต่งกิ่งได้เมื่อไหร่นะครับ
โอเค
ผมอยากให้คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ
ครับ
ให้เพื่อนๆได้เข้าใจอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับสรุปนะครับตัดลูกเสร็จแล้วสิบห้าวันไม่ต้องทำอะไรนะครับใครมีน้ำนะครับหลังจากตัดลูกเสร็จแล้วเคยลดน้ำมาเวลาเท่าไหร่นะครับเช่นเคยลดอยู่สี่สิบนาทีก็ให้สี่สิบนาทีนะครับ
อืม อืม ครับ
ในกรณีคนที่มีน้ำนะครับ
อืม
แต่คนถ้าไม่มีน้ำสามารถผ่อนลงมาได้เคยลดอยู่สี่สิบอาจจะเหลือสามสิบได้
อืม อา
แต่อย่าต่ำกว่านี้นะครับการจะฟื้นต้นจะช้าใบจะมีปัญหานะครับแต่ใครพอมีทุนนะครับมีน้ำใบที่ทำมาเขียวปกติสมบูรณ์ดี
ครับ ครับผม
สามารถใส่ยิปซัมได้เลย
อืม
ใส่ตัวปรับปรุงดินของเกษตรรับทราบได้เลยครับ
ครับ
ฝนตกมาก็สามารถโยนเก้า สามสาม ต้นไหนโทรมมีลูกมากอาจจะบวกยูเรียเข้าไปด้วย เพื่อการแตกใบอ่อนให้สม่ำเสมอครับแต่ถ้าใบโทรมๆมีน้ำก็สามารถใช้ได้เหมือนกันครับต้องเอาน้ำเป็นตัวทำละลายทั้งยิบซ้ำทั้งตัวปรับปรุงดินของเกษตรรับทราบ
ครับ
แต่เลือกตัวใดตัวหนึ่งนะครับถ้าน้ำไม่ดีนะครับยังไม่ต้องหว่านทั้งปรับปรุงดินทั้งยิบซ้ำนะครับลดแค่น้ำอย่างเดียวก่อนเพราะว่าถ้าลดแล้วไม่ละลายไม่สมบูรณ์เนี่ยมันก็จะไม่ได้ผลนะครับถ้าเราตีน้ำวงไม่กว้างลูกเนาะการหว่านโดโลไมต์หรือหว่านตัวปรับปรุงดินของเกษตรรับทราบเนี่ยถ้าเราหว่านทั่วทรงพุ่มเลยเนี่ยแต่น้ำเราไม่แรงน้ำเราน้อยลดเพื่อประคองต้นเนี่ยไม่สมควรใส่แต่ถ้าเราสามารถตีน้ำได้แรงได้วงกว้างนะครับ
อืม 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 ครับ อืม
เอาเลยครับปรับปรุงดินของเกษตรรับทราบก็ได้ยิบซ้ำตาพระอาทิตย์ก็ได้เลือกตัวใดตัวหนึ่งครับ
อืม คลิปนี้จะเป็นคลิปที่แน่นอนว่าหลายพื้นที่ฝนยังไม่ตกแน่นอนครับผมเรามาทำคลิปนี้ก่อน
ครับ
แต่ถ้าฝนจะมาเราจะเป็นอีกข้อมูลหนึ่งประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผม
ครับ
เร็วๆนี้ฝนตกเดี๋ยวเราจะรีบมาทำคลิปอีกคลิปหนึ่งเลยครับผมครับผม
ครับ
ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้ก่อนครับผม ใครที่ดูแล้วชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพ่อมากครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับพ่อครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ